นั่งทาน ได้แล้ว สองคนต่อโต๊ะ สวัสดีครับ ผมเท่ฮัมเบอร์เลยนะฮะ วันนี้ผมจะพาไปทำภารกิจประมาณ ห้าถึงหก วัน ตามกันไปดูนะฮะ ว่าผมจะทำภารกิจอะไร ไปเลย ครับผมพี่น้อง มือนี้ผมสิพาไปทำภารกิจ ตามหา ร้านเนื้อย่างนั่นเองนะฮะ ว่าเราจะได้กินไหม เพราะว่าไม่ได้กินมานานแล้วนะฮะ เออประมาณสักสองเดือนสามเดือนแล้วมั้งครับ ที่ผมไม่ได้แตะเนื้อย่างเลย วันนี้ มีโอกาสได้ไปทำภารกิจต่างจังหวัด ผมก็เลย อยากกินไปกันเลย เอาแล้วครับผม หลังจากติดตามหามาโดน ผมก็ มาพ้อร้านหนึ่ง ครับ พ้อร้านหนึ่งอะนะถือว่าเพิ่นเปิดแล้ว รอร้านหนึ่งนะฮะเพิ่นเขียนไว้หน้าป้าย นี่คือว่า นั่งทาน ได้แล้ว สองคนต่อโต๊ะนะฮะ โอเคครับ ผมว่าสองคน ก็แสดงว่ากินได้ ครับ เดี๋ยวไปเลือกซื้อกันนะครับ ครับผมมันจะมีอาหารเป็น ทะเลนะฮะ มี มีหมึก แล้วก็ มีกุ้ง ผมมีสั่งไปโลนึงครับ ไปกินสวย ครับ ครับเดี๋ยวไปรอกัน ที่โต๊ะกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวสิเป็นโต๊ะครับ สุ่มก็สิห่างกัน โอ้หลายสุ่มเติบอยู่ครับ อืมมาแล้วครับพี่น้อง ของที่เราได้เตรียมมาก็คือ มี มีนี่ครับ เนื้อย่างหนึ่งโลนะฮะกับผัก นะครับผม ผักแล้วก็รอเตากับ น้ำซุปนะครับผมแล้วก็น้ำจิ้มด้วยครับ แล้วก็มีโค้ก ครับ กับเป๊ปซี่นั่นเองนะ โอเคครับมาแล้วครับพอดีครับผมเปิด แป๊บเดียวป่ะครับเลย
บ่กินไปเรื่อยๆได้
กินไปเรื่อยๆได้เอา
เพราะว่านั่งตัวละสองคนได้
อ๋อครับผมโอเคครับขอบคุณหลายๆครับ
ท่านมาสามเขาก็ลงสามได้ <laughs> จ้ะ
ครับผมขอบคุณครับ โอเคครับผม ครับผมเราก็ทำการ ย่างแล้ว ประมาณนี้ครับ ถือว่า เอา มาบ่เสียเที่ยวได้กินครับ สรุปนะครับผม ที่ตามหา มากินเนื้อย่างคือได้กินนะฮะดูครับผม นี่นะฮะน้ำจิ้มก็ อร่อยนะ นี่นะ เป็น อืม จิ้มก็รสเด็ดนะครับ อืม สรุปผมได้กินนะฮะ หลังจากที่สามเดือนไม่ได้กินเนื้อย่างนะครับผม ก็จะอร่อยประมาณนี้นะฮะ อยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่าไปรีวิวอะไร ผมจะรีวิวคลิปหน้าก็คือ ขึ้นภูหาหน่อไม้หาผักหวานนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมได้กินเนื้อย่างฮะ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งนั่นเองนะครับผม ในช่อง TAEฮัมเบอเรอ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม